ครับผม บ่มีเงียบเพียนพี่น้อง สวัสดีครับ มากับน้องสายครับ กับช่องเพชฌฆาตฝั่งชีครับผม
ไป
วันนี้จะพาไปทำอะไรครับ เพชฌฆาตฝั่งชีครับ โอ้ยามเบ็ดครับผม ไปพี่น้อง ไปพี่น้องแนวไต่เขียดกันครับ
โอ้ผู้สาว คือนานใกล้แท้นอ ตัวอ้ายนั่งรอ
ได้เขียดลายเดียว จับเอาอยู่หมองเดียวอะ พี่น้องแนว
โอ้ผู้สาว เธอนั้นมากับผัว หนุ่มสาลา
น้ำขึ้นหลายมันบ่ ตอนแรกมันไม่ค่อยมีน้ำมันบ่ มาแล้วครับผมฮอดรอบยาม พี่น้องแนวโอ้เสียบอลอน ไปก้อนแล้วผลมอนะ ผู้ใดหน้าปฏิวัติเลย อู้น้ำขึ้นหลายแท้เฮ้ย ปลาลูกคอกวะ สวดดังบุบเถอะ ฝูงลูกคอกไหม แม่นไปเลย ใส่ใกล้แท้มันตีได้นะ <laughs>
คุณแม่น
เห็นบ่ตัวใหญ่บ่
บ่รู้เป็นจักงาปิง ดูตัวมัน
บอลลอนสั้นพี่น้อง นี่มือนี้ปลาเป็นสีเงียบๆครับ หลังๆก็ตีแตก ครับผมพี่น้องแนว ยามจากหลังก็เมื่อกี้นะ มือนี้ปลาเป็น บ่ค่อยตีสั้นครับพี่น้อง แต่ก็รอชมของเอ้า คือบ่มาว่า ถ้าว่าปลาตีก็เดี๋ยวช่องเพชฌฆาตฟังชี้ก็ดิทายอีกตอนนึงครับ บุญแล้ว <laughs> นั่นบอกครับ ช่องเพชฌฆาตฟังชีโอ้โหครับ กดติดตามกด Subscribe ได้นะครับผม
เดี๋ยวก็รอชมมื้อเช้าเลยครับ
พี่น้องเนี่ย รับชมมื้อเช้าเดี๋ยว มันเป็นจังใดล่ะ โอ้ตีดอน ดงเบ็ดมันน้อยป่าวะ มันน้อยนะ ก็พอดีๆได้อล่ะ เดี๋ยวพี่เหลือเฮ็ดแม่นติ
แม่น
อันนี้นี่ ถือซ่อมไปครับ พาพ่อ <laughs> สมวก <laughs> เอาครับเบื้องหลังนี่พี่น้อง มาไทยเหรอ
เอาเลย
ไง
เสือกเสีย
เฮ้ย พูดเป็นเล่น แม่ง
อยากเบ็ดจังไดเนาะอีแม่ข่อยว่าพี่น้องเอ้ย้
โอ ยเหลือมายักเบ็ดจังเลยเนาะ
หลุดเจ้ ไปอัดลาดเลยล่ะ
ใส่หลุดเลยเหรอ
โอ้
อีหยัง
วัดที่ใด
มันเกี่ยวอยู่ข้างล่างมั้ยเนี่ย
หลาย
โอ้บ่อยู่ดอกมัน
ฉันลากไปตึ๊บตึ๊บพื้นละ
มันหลักคันคือ
พุ่มน้ำนี่นะลากซ้ำ
คันเบ็ดแล้วเฮ็ดแข็งอยู่ดีแล้วพี่เหลือ
ฟังนี่เป็นยังไงวะ อย่าเพื่อไปยุ่งพุ่น
นี่ก็บอลลอนฮะ ไฟแดงเห็นดีก็ไว้ เอาครับผม
มูกินใส่พระป่า
ปืนว่าหมู
ยัง แม่บอกว่าบอกหอย
มีบ่ บ่ให้กิน
หัวนี่
มีปลาบ่ โอ้โห
โอ้โหฟังนี่หนารุ่นเว้ย
โอ้โหหลุดอีกแล้ว
นี่หลัง นี่หลังแล้ว
หมูจุกูเดียว โอ้แมงหลายแท้วะ สายรุ่นต่อไปครับ เอาครับพี่น้องเนี่ยเป็นน้ำผมหมาบ่ครับบ่ได้ปลาจักตัว
Oh no!
ยังพอเวลาแต่ ตีช่วงไหน เด็กๆประมาณ 4-5 ทุ่มบ่ ตี 2โอ้โห เอา ครับพี่น้อง กับมื้อนี้ก็ได้มานะครับบ้านเจ้าของนะครับผม มากับ หมูนะครับผมช่องเพชฌฆาตฟังชีแล้วก็น้องสายแท้ๆเจ้าของฮะ ก็เลยมาเล่นน้ำนะครับผม พอดีมีเจ้ถือ เลข เลี้ยงเนื้อย่างนะครับก็เลยได้มาก็เลยอาศัยมา ถ่ายคลิปเล่นนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง
บรรยากาศ
บรรยากาศ แต่ก็ไม่เห็นบรรยากาศหรอกล่ะเห็นแต่ความมืด <laughs> เฮ็ดดังไฟเตะ ก็เป็นคลิป เลาะธงนะ เดินธง ดังไฟอูดแมงหมดครับ อูดยุงอูดแมง ยุงหลายหลาย ไปกลับบ้านได้ปะเนี่ยยามตัวได้
บ๊ายบาย
โอ้บรรยากาศนะ
เจอกันมื้อหน้า
แล้วมื้อหน้าครับค่อยมา อย่างก็ มาชมบรรยากาศทงไร่ทงนาน้ำกันพี่น้อง อันนี้ก็ได้ให้ น้องสายกับ หมูนะครับ เพชฌฆาตฝั่งชี ยามต่อพี่น้อง
ไปครับไปรอชมกันครับ
ครับพี่น้องฝากไว้นะครับ ท่านใดที่แวะเข้ามาชมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหมดหลายหลายวะ ถึงหมดถึงหนู บ่ได้เตรียมตัวมาครับเมื่อนี้จับจูด อ้าวตอนนี้พี่น้องแน้วสวัสดีครับ